สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเชอร์รี่นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเชอร์รี่กันค่ะ นี่นะคะ มันยังไม่สุกนะคะทุกคน นี่มันจะเป็นสีเหลืองๆ นี่ ยังเป็นสีเขียวอยู่เลยนะคะ เหลืองๆ เขียวๆ เหลืองๆ มีต้นมะละกอด้วยนะคะ นี่ ตกตรงพื้นก็เต็มเลย ฝนตกมาเลยตกนะคะ ลมแรงค่ะ มันเลยพัดเชอรี่ตกหมดเลย นี่เต็มพื้นเลย นี่ นี่ อีกประมาณสักสองสามวันก็จะเก็บได้แล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูดอกมันนะคะ ว่าดอกมันจะเป็นยังไง ดอกมันก็จะเป็นสีชมพูนะ เดี๋ยวซูมใกล้ๆก่อน นี่สีชมพูแบบนี้เลย ดกอยู่นะคะ อันนี้คือต้นมะนาวนะคะ นี่ ต้นใหญ่มากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นน้อยหน่าค่ะ นี่ใบน้อยหน่า นี่ นี่เชอรี่ ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมให้ดูนะคะ เอาลูกไหนดีนะ หาก่อนนะคะ เอาลูกที่แบบ ไหนดี ลูกนี้แล้วกัน เราจะมาลองชิมลูกนี้กันนะคะ มันยังไม่สุกแต่เราจะลองชิมให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ อืม มันเปรี้ยวค่ะ ต้องให้มันสุกก่อนนะคะ ถึงมันจะหวาน
อร่อยมาก
ถ้าเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มก็จะอร่อยมากเลยนะคะ ลองกินลูกสีแดง อืม หวานค่ะ มีวิตามินซีสูงนะคะ อร่อย เดี๋ยวเราไปหาลูกอื่นกินมั่งค่ะ นี่นะเต็มเลย ลูกนี้ยังไม่สุกนะ เราเดินไปหาอีกก่อน นี่เราอยู่ท่ามกลางดอกไม้นะคะทุกคน สวยไหมดอกมัน มันจะเป็นสีชมพูนะ ปกติ โอเค สีชมพู นี่ เดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นนะคะ ต่อมาเราพามาเดินที่สวนกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูผักต่างๆนะคะ ที่ปลูกไว้นะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสวนกล้วยนะคะ ตรงนี้คือมีกล้วยหมดเลยนะ นี่จะเป็นต้นมะพร้าวค่ะ นี่ปลูกไว้หลายต้นเลยนะ เดี๋ยวพามาดูต้น อันนี้คือต้นหม่อนปลูกด้วยเมล็ดนะคะ นี่เหี่ยวแล้วนะ อันนี้ก็เป็นต้นหม่อนเหมือนกันค่ะ ปักไว้นะ ปักชำไว้นะ นี่ ก็ปลูกตะไคร้ด้วยนะ มีมะม่วง มีต้นน้อยหน่า มีมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็ต้นมะขามเทศนะคะ คือปลูกไว้เยอะเลยแหละนี่ เยอะเลยนะ เราเคยได้กินลูกเขาแล้วนะคะ คือหวานอร่อยมาก อันนี้คือต้นชะอมนะคะ แล้วก็มี ต้นละมุดด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวพามาดู ต้นลิ้นจี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพามาดูต้นลิ้นจี่นะคะ นี่นะ ป้าซื้อมาให้ปลูกนะคะ นี่ มีสามต้นนะคะ นี่ อันนี้ก็ต้นหม่อนเหมือนกันนะ สามต้นเหมือนกันเลย นี่ อันนี้ก็ต้นหม่อนเหมือนกันนะ ต้นเล็กมากเลย ปลูกด้วยเมล็ดนะทุกคนมันเลยต้นเล็กโตช้า อันนี้ก็ต้น เอ่อ ต้นลิ้นจี่เหมือนกันนะคะ เราลืมถ่ายค่ะ อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่เหมือนกัน นี่ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้ อันนี้นะทุกคน ต้นหม่อนนะ มันกำลังจะแตกหน่อนะทุกคน ดูสิ เราเพิ่งปลูกมันไปประมาณห้าวันนะทุกคน มันเริ่มแล้ว มันเริ่มที่จะแตกแล้ว นี่คือต้นมันที่ปลูกไว้นะ นี่ มันก็จะแตกหน่อ อันนี้ก็ปลูกอีกแล้วค่ะ มันก็เริ่มจะแตกหน่ออีกแล้วนะ คนได้หลายต้นมาก นี่ พอดีป้าเอามาให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะขามเทศเหมือนเดิมค่ะ ต้นมะละกอ ต้นมะเขือนะ ต้นกล้วย หุยสีใบคือสวยมากทุกคน นี่ใบเขาสวยมาก แดด แดดมากทุกคน ก็จะเป็นต้นพวกต้นมันนะทุกคนนั่น นี่ อันนี้ก็กำลังเกี่ยวหญ้านะ เดี๋ยวพามาดูต้นเชอรี่อีกค่ะ นี่ อันนี้ก็ปลูกไว้เหมือนกันนะทุกคน คือตอนแรกต้นเล็กๆ ตอนนี้โตแล้ว นี่ แต่ยังไม่มีลูกนะ ต้นเล็กเกินไป อันนี้ก็เป็นมันเหมือนเดิมค่ะ อุ๊ย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ต้นหม่อนปลูกไว้จะแตกยอดแล้ว นี่ อันนี้ก็ต้นมันเหมือนกันเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวพามาดูต้นเชอรี่อีกต้นหนึ่งนะคะ อุ๊ย แมลงปอค่ะ เห็นไหม ค่อยย่องค่ะ ไปแล้ว นะ เดี๋ยวพามาดูต้นเชอรี่อีกต้นหนึ่งนะ แล้วก็ดอกไม้อะไรเต็มเลยดอกหญ้า นี่ก็จะเป็นต้นเชอรี่อีกต้นหนึ่งนะคะ รวมกันเป็นสามต้นเนาะ นี่ แต่เจออะไรเลื้อยก็ไม่รู้ ผักอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ ผักบวบ อันนี้ก็จะปลูกแฟงไว้นะทุกคน อันนี้ อันนี้หญ้าเราปลูกนะคะ ไม่รู้คืออะไร น่าจะเป็นบวบ ไม่ก็แฟงนะคะ ไม่ก็แตงโมนะ ไม่ก็ฟักทองค่ะ นี่ปลูกไว้เต็มเลย อันนี้ก็เป็นป่ายูคาของย่านะคะ นี่ เป็นต้นแตงโมเนาะ โอ้ยตีนเนาะ นี่แฟงที่ย่าปลูกไว้นะทุกคน แฟงมีหลายลูกนะ นี่ เขากำลังจะมีลูกอีกนะ มีดอกเต็มเลย ดอก มีดอก มีอะไรเต็มเลย นี่ นี่นะกำลังจะมีลูกอ่อนๆอยู่ตรงนี้นะ นี่ยาวไปนี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยที่ย่าปลูกเต็มเลยนะทุกคนนี่ แล้วท้องฟ้าวันนี้ก็สวยอยู่นะทุกคน มืดมากเลย นี่ มีดอกไม้ด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะ วันนี้พามาดูสวนนะคะทุกคน นี่มีต้นอะไรเต็มเลย ปลูกไว้นะ นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย